สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้ขอแนะนำวิธีการใช้เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ในการเพิ่มลดขนาดของกระดาษใน indesign ค่ะ ซึ่งที่ใช้อยู่นี้นะคะเป็น indesign CC ค่ะ อาจจะลองไปใช้ในเวอร์ชันอื่นดูได้นะคะ เผื่อจะใช้งานได้ มาดูกระดาษตัวอย่างที่สร้างไว้ค่ะ คลิกที่ตัวกระดาษนะคะ นี่เป็นขนาดของ A5 ค่ะทำเป็นขนาดเซนติเมตรไว้แล้วนะคะ ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 14.8 เซน แล้วก็สูง 21 เซนค่ะ ซึ่งเราจะทำการหดความสูงนะ จะทดลองหดความสูงโดยการไปที่ช่องตัวเลขของความสูงค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะลองลบตัว CM นะออกแล้วก็ใส่เครื่องหมายหารค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้อยู่ที่ตัวฝอฝาค่ะ แล้วก็แป้นฝอฝานะคะ แล้วก็ใส่เลข 2 แล้วก็กด enter ค่ะ กระดาษก็จะหดลงนะ เป็นความสูง 10.5 เซนค่ะ ทีนี้เราจะทำความสูงให้ลองเท่าเดิมนะคะ ก็จะลบตัว CM ออกก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็จะคูณนะทำการคูณ 2 นะ ทีนี้ตัวคูณนะ เราจะใช้ตัวดอกจันนะคะ ที่อยู่แป้นคอควายหรือว่าเลข 8 นั่นเองนะคะ แล้วก็กด enter นะ กระดาษก็จะมีความสูงเป็น 21 เซนค่ะ โอเค คราวนี้มาลองนะ โดยที่ไม่ลบตัว CM ออกนะว่าจะได้ไหมนะคะ ก็ลองใช้เครื่องหมายหารดูสักหน่อยค่ะ ทำความสูงลดลงครึ่งหนึ่งก็หาร 2 โอเค ผลนะที่ได้ก็เป็นเช่นกันค่ะ เอาล่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ